คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ดีเพื่อนทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเดิมกับเฮียปาพาแตกเวอร์สามนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กันในหน้าเกมของ Fortune Ox เหมือนเดิมนะเพื่อนนะกับ เกมวัวทองนั่นเองครับผมจากค่าย pg นะ โอเควันนี้ก็จะพกทุนมา เก้าพัน <coughs> ก็จะขึ้นตามสูตรสแกนสล็อตเช่นเดิมนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะไปดูเลยแล้วกันนะเออจะได้รีบขึ้นเกมไปครับผม มา เอา แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ <coughs> ไหนครับผมวัวทอง โอเคเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนนะ เออก็ <coughs> ได้อยู่ เดี๋ยวลองขึ้นดูนะเพื่อนนะก็โอเคพกทุนมา เก้าพัน อยู่แหละ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผม ขอย้ายย้ายตัวแป๊บนะ มา เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออผมจำไม่ได้แล้วว่าลืมแล้ว แล้วค่อยไปดูใหม่นะ เปิดไปที่ก่อน <coughs> เบ็ดร้อย สามสิบทีแล้วผม เหนียวเหนียวไปเลย เทอร์โบด้วย เหนียวเหนียวนานๆไปเลยนะครับผมเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะเออ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า <coughs> แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ลงมาแล้วผมตอนนี้เหลือเจ็ดพันแล้วอะ แป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวอะ โอ้โหอะไร นิ่งไปยังไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะผม สำหรับ โอ้ สำหรับสามสิบออโต้แรกเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ เออ อีกสักสิบทีไหม เจ็ดโอ้โหนึกว่าโดดนะ เรียบร้อยผมเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ หกพัน <laughs> เฮ้ยกำลังมาหรือเปล่ากำลังมาหรือเปล่าครับผม กำลังกลับมาหรือเปล่า ผมว่า ลดกันหน่อยนะผม มันเสี่ยงเกินไป แล้วมันจะหมดเร็วนะครับผมโอเคแล้วโอ้โห ทำไมลดปุ๊บแล้วโดดเลยวะเสียดายจัด เออ เมื่อกี้ ตอนอยู่เบ็ดหนักๆไม่โดดนะ คนเราอะนะเออ หืมแล้วก็ทุบดีมะยังไงครับผม โดดนานด้วย แล้วโหประทัดปิดท้ายปะเนี่ย ไม่เอาครับผมอีกทีนึง ยังไงเออไม่ใช่ประทัด นึกว่าจะมาอีกทีนึงนะ โอ้แล้ววายครับผม สามตัวนะเออเกือบเต็มกระดานไปเลยครับผม กับกล่องทองนะเสียดายไม่น่าโละเบะเลยไม่น่าโละเบะเลย ไม่น่าโละเบะเลยนะเออ ก็สองสองห้าศูนย์ผมไปเน้นๆไป โอเค ยังเหนียวอยู่ กลับมาได้นิดหน่อยครับผมแล้วก็ลงไปเหมือนเดิม ไปสามสิบครับผมเดี๋ยววิ่ง วิ่งวิ่งเบ็ดห้าสิบดีกว่านะเหมือนจะ ได้โดดรอลุ้นโดดสักทีแล้วค่อย ค่อยเปลี่ยนเบ็ดดีกว่านะเพื่อนนะ อ่ะเหรอโอเคครับผมแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสามสี่หก โอ้โหทำไมไม่เต็มกระดานเลยครับผมแล้วมาอีกแล้วสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะผม นั่นออกไป ยังไง จะโดดแค่ทีเดียวจริงเหรอ วันนี้ก็หมุนมาประมาณหกสิบกว่าสปินกว่านะเออเกินนะ <coughs> สามสิบสองรอบแล้วก็สิบรอบหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเอางึกงัก ไม่โดดแล้วผม เอากลับมาบวกแล้ว นี่ ไม่รู้เลย กลับมาบวกแล้วผม นิดหน่อยนะเออ ไปกันต่อ ไปกันต่อแล้วเบ็ด ว่าจะซ้ำเบ็ดห้าสิบอีกสักทีนะผม ขออนุญาตไปที่ เลขขี้แล้วกัน <coughs> ไม่มีอะไรหรอกชอบ ก็ขึ้นตามสูตร ลงตามศรัทธานะเพื่อนนะเออ ต้องดูอาการไปก่อนว่ะ โหแล้วรถมาอีกแล้วครับผม บวกได้แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ โอ้โหวัวทอง เดี๋ยวผมจะบอกเวลานะตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงนะเพื่อนนะเออ กำลังจะเที่ยงเลยเนี่ยอีกสองนาทีเที่ยงนะผม โอ้โหวันนี้ก็มาขึ้นช้านิดนึงอ่ะ เอ้า ไปต่อยสามสิบ โอ้โห อะไรครับนี้อาการโคตรหนักจัด อาการหนักจัดๆนะผม โอ้โห ทรงแบบนี้คือผมอยากลงแล้วอะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วลบ <coughs> แล้วลบยับ โอ้โห เลขโคตรสวย เจ็ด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 นะเพื่อนนะ มันเลขโชคดีหรือเปล่า เลขโชคดีหรือเปล่า ไปเลยครับผมต่ออีกห้าสิบหมุนนะ แล้วก็เดี๋ยวหมุนเองยี่สิบเลย ต่อไปเจ็ดสิบนะ หมุนอีกเจ็ดสิบ ชอบเลขเจ็ดเลขเจ็ดมาว่ะเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดโอ้โหผมแล้ว กล่องทอง ไม้หกตัวนะนึกว่าไม้เจ็ดตัว หกตัวไป โอ้โหลดอีกแล้วบวกแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะ อะไรของพี่วัวเขานะครับเนี่ย ไปโดดสักที โดดไปสองทีเองมั้งวันเนี้ย ถึงหรือเปล่าทีเดียวด้วยมั้งเออ น้องเพื่อนเนาะ โคตรน้อยจะจัดโอ้โหผมก็ขึ้นตามสูตรสแกนนะเออ อุ้ย โดดว่ะโดดว่ะเกมยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะผม อย่าไปโทษปีโทษคุยนะเออ โอ้ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมโทษเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะผมเออ สายไปดูมาเมื่อกี้นะเออ เหนียวเลยทีนี้ โอ้โห เลขเจ็ด หมุนเองยี่สิบนะเมื่อกี้ไปห้าสิบทีไม่ได้เลยเลยครับผมได้ก้อนทองมาสามก้อนเท่านั้น ไป สอง สาม สี่ห้าไปเพื่อน เจ็ดแล้ว ยังไง แปดละโอ้โห แม่ง เก้าผม สิบ โอเคก็เราหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวผม ดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อย สองหนึ่งศูนย์ศูนย์นะ กลับมาได้แล้วนะอยู่ที่เลขเก้าอีกแล้วนะผมเลขนำหน้าเราอ่ะ มันต้องเลขนี้เท่านั้นนะหรือมากกว่านี้นะผม หรือว่ามีอีกเลขหนึ่งนะข้างหน้ามันนะเออ หรือข้างหลังเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะ ไปต่อดีกว่านะ แวะมาโมฟ สักแป๊บ <coughs> โอ้โห ยังไง แล้วผมมันขึ้นเลขเก้าได้แป๊บเดียวผมลงอีกแล้วนะเออ เอาไงดี สุดท้ายไหม สุดท้ายนะผม bet ห้าสิบแหละห้าสิบสุดท้ายนะ ใจอยากไป bet ร้อยว่ะต่อยหน่อยต่อยหน่อยโอ้โห ใจผมอยากเดิน bet ร้อยจัดเลยนะแต่กลัวแบบกลัวแม่งเกินแบบต้นเกมนะผมแล้วจะลำบากนะ ตัดกำลังไปครึ่งหนึ่งแล้วกันนะเออเหลือ bet ห้าสิบโอ้โหเสียดายทำไมไม่ bet ร้อยวะ แล้วเท่าไหร่ดอกนี้หกตัวนะ สอง เหมือนเดิมแหละสองห้าศูนย์ศูนย์นะผมโอ้โหดอกนี้น่าใหญ่สุดนะ ของวันนี้ เฮ้ยผมพอแล้วนะเพื่อนนะเออไหวตัวไปก่อนนะเพื่อนนะบวกแล้วผม ก็วันนี้ก็บวกประมาณ สาม พันหนอๆผม ก็ขึ้นตามสูตรสแกนนะผมก็ใครที่อยากรู้ว่าอันไหนนะผมผมผมจะทิ้งไว้ให้ปักหมุดนะผมโอเคไหมโอเคไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมส่วนใครอยากเล่นเกมเดียวเว็บเดียวผมนะเข้ามาแจมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะผมปักหมุดไว้ให้แล้วไงวันนี้ขอตัวลาไปเที่ยวผมบ๊ายบายไว้เจอกันตอนดึก